มีอา มาไปหาหมอกันปะ เอ้ยมองหน้าด้วยไปหาหมอ ไปหาหมอเร็วไปตรวจเลือดนะวันนี้วันที่3นะ ตอนนี้เรากำลัง จะไปหาหมอ นะคะ มีอาก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็นอนแหละ นอนสบายเลย เดี๋ยวไปหาหมอกันนะคะทุกคน ตอนนี้มีอาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะทุกคนรอคุณหมออยู่ค่ะ ไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ คุณหมอเจาะเลือดนะขอดูขาหน่อย เจ็บไหมนั่งดีๆนะลูก มันจะเจ็บเอาเนี่ยเจาะเลือดไปแล้ว เดี๋ยวรอผลเลือด15 นาที โอ้สมุนมาเพียบเลยอ่ะ โอ้เพื่อนมีอาทั้งนั้นเลย กลัวไหม ไม่กลัวนะ <laughs> ลูกจะกินเหรอ ฮะน้องหมาของคุณหมอนะมาขอกินนมกับมีอาด้วยอ่ะ มีอาบอกไม่ให้กินนะเขากินก่อน แม่บอกขอกินก่อนนะ กินไม่ได้อันนี้ของมีอาเขา ไม่เอาของมีอา <laughs> ของมีอาลูก สงสาร เดี๋ยวให้มีอากินคลายเครียดก่อนมีอามาโรงพยาบาลเดี๋ยวมีอาเครียด คำเดียวเนาะสงสารเพื่อน เพื่อนรอดูดิป๊าป๊าเด้อเพื่อนรอ ไม่เอาลูกไม่เอา เดี๋ยวเพื่อนรอ ไปหนูไปวิ่งเล่นไปมีอากินหมดแล้วมีอากินหมดแล้ว มีอา เป็นไงบ้าง มีอาไม่ได้มาโรงพยาบาลตั้ง10 วันเลย มาครั้งนี้ทำไมดูแบบว่านิ่งจังเลยอ่ะไม่กลัวหมอเลยอ่ะ โดนเจาะเลือดไป ไม่ร้องเลยแต่พอโดนเจาะตูด จะแขวะไปกัดเขาอะ
ไม่เอียง
อ๋อ
เขาเอียงตลอดนี่มันเลยจิ้ม
มันจิ้มผิดตูดเหรอเจ็บตูดไหมลูก
อืม เจ็บตูด
เจ็บตูดเหรอ เขาวัดไข้นะเมื่อกี้102นะ102ไม่เป็นไร ไม่มีไข้ แล้วเขาก็เจาะ คุณหมอก็เจาะเลือดเอาไปตรวจนะ แล้วรอผลเลือด10 นาที15 นาที
ในเกณฑ์ปกตินะคะ ครั้งที่แล้วก็12,000นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเนาะ
อืม ทำไมเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่านี้มัน
เป็น
จะแกว่งอยู่แล้วค่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่าแค่ขอให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีปัญหา
โอเค ได้
แล้วก็ค่าเกล็ดเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ กินน้ำเยอะไหมอ่ะ
กินเยอะ
กินเยอะ
กินเยอะเนาะ แล้วก็เม็ดเลือดแดงอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะคะ รอบที่แล้วจางนิดนึง
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ใช่
ซี
อันนี้ค่ะ 41
อ๋อครั้งแล้วเป็นเท่าไหร่
รอบที่แล้วอยู่ 32.9ค่าปกติจะอยู่
อ๋อ
36ถึง56
อ๋อแต่น้องปกติเนาะโอเคเม็ดเลือดแดงใช่ไหมอันเนี้ย
ก็รอบนี้โอเค ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนค่าไตค่าตับ ค่าไตอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
ค่ะ
ค่าตับโอเค แล้วก็ค่าถุงน้ำดีเนาะ รอบที่แล้วอยู่ที่ 412
ค่ะ
รอบนี้อยู่ที่ 432 นะคะ
สอง200ป่ะ
232คุณพี่ ก็คือเกินจากค่าปกติเล็กน้อยแบบน้อยมากเนาะปกติไม่เกิน 212
อ๋อ
ถือว่าปกติ
ถือว่าโอเคเลย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
อันนี้คือค่าเกี่ยวกับตับ
ค่ะ
น้ำดี
ตับแล้วก็ถุงน้ำดีค่ะ
ที่อาจจะเป็นเพราะน้องกินยาด้วยไหมที่คุณหมอจ่ายยาให้
ใช่ก็คือยาที่หมอจ่ายเนาะมันจะมีบำรุงตับบำรุงถุงน้ำด
ขยายท่อไตไอท่อตับ
ี ใช่ท่อน้ำดีถุงน้ำดีนะคะ
อันนี้คือถ้ายาเหลือกินให้หมดเลยไหม
อืม ต้อง
กินจนหมดเลยค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อ
อืม
ได้
เหลืออีกเยอะไหม
เดี๋ยวนิดเดียวไม่เยอะมากประมาณ
สอง สองวันมั้ง
โอเคกินให้หมดเลยค่ะก็คือ
2 วัน อ่า
อืม
ถ้าหมดแล้วหมอจะไม่ได้จัดยาต่อนะคะเพราะว่า
ค่ะ แล้ว
ตัวเนี้ยมันไม่ได้เกินมากมันถือว่าอยู่โอเคอยู่อืม
เหมือนจะปกติแล้วเนาะ อ๋อดีขึ้นมากเลยอ่ะอื่
ใช
ม
โอเค
ค่ะ มีอาแข็งแรงมากเลยอ่ะปกติเลยอ่ะ
ปกติแล้ว ปกติทุกอย่าง
เหลือยาอันนั้นแหละ กินยานั้น
อืมแค่นั้น อ่ะอุ้ม
โอ้น้องเก่งมากเลยเป็น super dog อีกแล้วไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์
ครับ ชำระค่าเสียหายไป
โอเคนะทุกคนตอนนี้มีอาโอเคมากๆเลยนะคะ ค่า เม็ดเลือดแดงก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเฉยเลยอ่ะทุกคน ซึ่งแบบแม่เครียดเรื่องค่าเม็ดเลือดแดงมากเลย เพราะว่าถ้าไม่ปกติเนี่ยจะต้องได้ฉีดไอ EPO Depo อ่ะซึ่งมันจะมีผลกับไตไงมันทำให้ ไตจะมีปัญหาในอนาคตเนาะแต่ ผลออกมาหมอร้องว้าวเลยอ่ะ คือแบบว่าดีมากอ่ะสำหรับหมาที่อายุ10 ปีแล้วนะ ร่างกายคือแข็งแรงผ่านการผ่าตัดหนักมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติแล้วนะคะ เหลือยาอีกแค่ประมาณ2 วันหมอก็ให้กินให้หมด แล้วก็ไม่ได้นัดต่ออีกแล้วเพราะน้องค่อนข้างโอเคแล้ว แล้วก็หมอแนะนำว่าให้มาตรวจปีละ1 ครั้ง หมายถึงตรวจสุขภาพนะคะ ค่าตรวจนะคะเราก็ ค่าตรวจค่าแลบเลือดนะคะ950 บาทนะคะทุกคนแล้วก็ ค่าหมอ ค่าโรงพยาบาลค่าหัตถกรรมอะไรอย่างเงี้ย150 บาทรวมแล้วเป็น 1,100 ค่ะทุกคน ดีใจจังเลยมีอาแข็งแรงมากเลย ตอนนี้เราก็เลยจะไป หากาแฟกินนะคะ เดี๋ยวไปที่ร้านครัวปันสุขเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ ไปบ่อยเพราะบรรยากาศดีและราคาถูกนะคะ โอเคเจอกันที่ร้านกาแฟเลยค่ะ ยา <laughs> เป็นไรอะ ตอนนี้มีอาอยู่ที่ครัวปันสุขนะคะ ร้านเดิมเลย มาบ่อยจังเลย อากาศดีอีกแล้วค่ะ วันนี้วันที่3นะคะ ทุกคน ได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้ว อันนี้เป็นมอคค่านะ วันนี้เราสั่งมอคค่าเซตนี้50 บาทนะคะ มีอาร้องอ่ะ ส่วนอันนี้คาปูชิโน่นะคะ ก็50 บาทเหมือนกันนะคะทุกคน เรามา enjoy กันนะคะทุกคนนี่กินกับ เบเกอรี่นะคะทุกคน น้องไก่ น้องไก่ น้องไก่เพียบเลย
พ่อ พ่อจับมือเหรอ
กุ๊ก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  นี่กินแครกเกอร์ลูก ไก่กินแครกเกอร์ทุกคน ไม่กลัวคนเลยนะ นะ ไหนขอมือหน่อย <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ 4-5 โมงแล้ว คาเฟ่ปิด5 โมง <laughs> เราก็กลับบ้าน5 โมงเลย บรรยากาศดีค่ะวันนี้ นี่เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวา กลับบ้านเรานะคะทุกคน ชอบมองพวงมาลัยแล้วก็จะกระโดดไปนั่งตรงพวงมาลัย วันนี้ทุกคนยัง ปิดอยู่เนาะยังไม่เปิดทำงานเนาะวันที่3ก็มีบางบริษัทเปิดแล้วนะ บางบริษัทก็ยังหยุดปีใหม่อยู่นะคะทุกคน โอ้วันนี้ฟ้า อะไรนะเมฆเยอะเลยอะ ไม่มีแสงเลย น่าจะอากาศเย็นมั้งต่างจังหวัดแต่ถ้าเป็นกรุงเทพแถวนนท์อากาศ สบายๆนะทุกคนไม่หนาวไม่ร้อนนะ ก็มาพักผ่อนที่ คาเฟ่นะมากินกาแฟ พาลูกไปตรวจสุขภาพไปเจาะเลือดได้ผลที่น่าพอใจแล้วก็เลยมาฉลองกาแฟกันซะหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใคร เจ้าของที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะทุกคน ถ้าชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายมีอาบ๊ายบายเร็ว ไหนมีอาบ๊ายบายนะ บ๊ายบายมีอาง่วงนอนแล้ว